สวัสดีครับ ผมเต้เต้วิสรุต ตอนนี้เราจะไปเที่ยวหัวหินกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีปากท่อ เดี๋ยวจะไปพักผ่อน2 วัน 1 คืน ไปกับ ตากล้องเพื่อนโอ
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้ก็ รอรถไฟอยู่เนาะ รถไฟยังไม่มา เห็นเขาบอกว่า รถไฟจะออกกี่โมงนะ
10 โมง 10 โมง
4 โมง 10 โมง ตอนนี้10 โมงครึ่งแล้ว
จะครึ่งแล้ว 10 โมงจะครึ่ง
<laughs> 10 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ มันรถไฟยังไม่มาเลย รอเนี่ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกกันแล้วอะ เดี๋ยว รถไฟมาเดี๋ยว จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ไอ้เหี้ย รถไฟไปแล้ว ไปต้องไปแล้ว อันนี้ก็ นั่งรถไฟครั้งแรกนะ หลายครั้งแล้ว ครั้งแรก <laughs> ก็ไปเที่ยวหัวหิน พักผ่อน เนาะ โอ้ ไอ้เหี้ย <laughs> มาเล่นเกม หัวเรา
ขอขอบพระคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง หวังอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไปด้วยการรถไฟได้มีโอกาสบริการรับใช้ท่านอีกขอบคุณ
เอาไหมครับ ช่วยครับ ป้าเนาะ เอาไหมครับ10 บาทเนาะ10 บาทนะถือเลยเขาโยนตังมา หัวหิน อ้าวไอ้เหี้ยแม่งตัวอักษรแม่งแค่นั้น หัวหิน เอาไง ไปนู่น นี่ไป ถึงหัวหินแล้ว โอ้ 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 นี่ หลง อือหือเออ ปัญหาคือ ตังค์ไม่จะหมดตอนนี้
ถาม ไม่ได้กดเลย
ร้อน ปิดประตูเลยไม่ไหวแล้วอาบน้ำ ร้อน เอาไงเช่ารถ หาแผน เที่ยว อยู่ที่เขาตะเกียบ นะครับ
อะไรนะชอบกินเนี่ยเหรอ
ปีน
ชอบกินเนี่ยเหรอ
เออ ไม่ใช่ มัน สั่งง่ายสุด แดกกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ไหน
หลง
ไม่ใช่แล้วสิริบอกให้กูไปไหนนู่นนู่น ให้กูเข้าป่าไอ้เหี้ยแล้วนี่วัด เอาไง
กลับทางเดิม
สิริบอกกูให้กูเข้าป่า ฝนตกจ้า